อ่ะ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 โอเคแล้วเพื่อนเราหายไปไหนเนี่ย ไปเร็วมาเร็วจริง เก่งมาก ลาต่อฉันจะไปตีไข่ของสีอะไรดีนะ ถ้าเกิดว่ามีสีไหนที่เขาต่อบล็อกมาที่เกาะนี้แล้วก็ ไข่ของพวกแกโดนทุบแตกไอ้ห่า แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครนั้นต่อบล็อกมาที่เกาะนี้เลยสักสักสี เฮ้ย สีเขียว ง่าเสร็จฉันละอ้าว สวยละ ฉันละ อืม ไม่นะมีเพชรเยอะเลยตายเลย จะกลับมารักแคทอีก นี่มันยังมั่นใจหรือว่ามันจะฆ่าเราได้มันไม่เก็บและทองอ้าว เอาไม่ให้ ปล่อย เอาที่ขุดมา เพราะว่ามันได้ป้องกันบล็อกของไข่ของมัน จะได้ไงมาป้องกันไข่ของมันน่ะโดยการใช้บล็อกนี่แหละ ทำให้เรานั้น ตายแล้ว คราวนี้เราไม่ได้ตายเพราะใครแต่เราตายเพราะตัวเอง เราเล่นเราเล่นในมือถือเนาะหรือเปล่าเราไม่รู้ไปเกี่ยวไหม ตอนนี้เราไม่มีขวานเหล็กแล้ว เรามีแต่ขวานไม้ โอเคได้ตะกี้เราเห็นสีเขียวมาด้วยนะ สีเขียวอยู่เกาะอ๋อเป็นคนเดียวกันคนเดียวกันที่เรานั่นโดนตบตาย เอออ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรา ตกใจเดี๋ยวนึกว่าศัตรู เราเลยก็ไม่รู้ว่าเราเป็นสีเหลืองนี่เออแต่ โอเคเพื่อนเราก็ไป บ้านของตัวเองกลับบ้าน เอ๊ะสีอะไรอ่ะเพื่อนเราหรือเปล่าอ่ะเขามีบล็อกสีเหลืองด้วยอ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นเหมือนกันไหมครับ ทุกคนเห็นสัตว์เลี้ยงที่โอ้โหมันมาแล้ว เราเป็น เราคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยนะเราเคยเล่นเกมนี้เราเคยเคยเล่นเกมนี้มาตั้งหลายปีแล้วนะ บอกเลยว่าต้องชนะทุกรอบแต่บางรอบที่ไม่ชนะ รอบแรกที่ผมอัพคลิปแล้วผมก็แพ้ไปนั่นคือรอบนั้น <coughs> เออรอบไหนล่ะ ทุกคนก็บอกด้วยนะว่ารอบไหนที่ผมแพ้เป็นครั้งแรกที่ทำให้ดูเห็น ก็บอกด้วยแล้วกันนะ ใครชวนมาอีกแล้วนะ อ๋อ โลลี่ หัวหน้า แคมปิ้งเออไม่ใช่คนละเรื่องนั่นมัน Roblox camping เนี่ยมันขับแคมปิ้งไม่ใช่ไม่ใช่แคมปิ้งสิแคมป์ต่างหากเออฉันจะปวดบาลเล่นอะไร ตอนนี้ก็อัด ตอนนี้เราก็อัดได้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนาะ โอ้เนี่ยอัดมานานแล้วจะไปดีไหม ถ้าเกิดปะ โซ รีบหนีเลย เพื่อนเรายังมีอยู่เราไม่ต้องกลัวและแถมมันก็มีดาบเพชรด้วยบอกว่าถ้าเราสามารถหลบได้นะแล้วก็เราเราก็อาจจะ เออ มีคนตกตายหาด้วยเหรอ ไม่ใช่คนตกตายแต่โดนฆ่าตาย หนีเร็ว หลบได้ปล่อยให้เขียวกับฟ้าตีกันให้ตายไปเลย เขาไม่สนใจเรา เออฉัน มันจะกินกูแล้วมันจะกินฉันแล้ว หนีไปซะ เห็นไหมตกตายห่า อ่ะ แป๊บเดียวก็เจอเพื่อนที่เขามีเกราะเพชรแล้ว ไอ้ช้าจริง <coughs> เพื่อนเราก็มีเกราะเพชร ชุดเต็มชุดเลยอ่ะ ของเราไม่มี เรามีแค่เกราะหนังกับเกราะ เหล็ก เราควรซื้อระเบิดมาด้วยเมื่อกี้เราปาระเบิดใส่สีเขียวกับฟ้า แต่ฟ้าไม่โดนแต่เขียวโดนเต็มแต่เขียวมันก็มันก็ไม่ได้ตายนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้โดนแบบว่าเต็มเลยอ่ะโดนแบบว่านิดหน่อยเฉียวนิดหน่อยแต่เลือดก็เยอะมากๆเลยนะ หมายถึงลด มากๆ ก็คือศัตรูศัตรูผู้อาอ่า ไม่เห็นเขาตกไปตายหาด้วยล่ะไม่ควรเห็นไหม นี่ไง พอปุ๊บเขาก็เกมไปเลยอ่ะ น่าสมเพชจริงๆ โอเคเรา ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเก็บเพชรเก็บทองอยู่นะครับทุกคน ว่าใครยืนนั่นนะเพื่อนของเราเหรอทำไมเพื่อนเราไม่ยอมทำงานบ้างล่ะ ทำไมเนี่ยใครอยู่อีกไม่ไกลเนี่ย ถ้า ถ้าเพื่อนของเราไปกดก็ได้แล้ว ก็ไม่ว่าพวกแกก็ยังไม่กล้าพอสินะ เห็นไหมข้ากล้าเห็นไหมกล้า กล้าแค่ไหน ไม่กล้าแล้วไม่กล้าแล้ว ช่วยเพื่อนฉัน เพื่อนของเราแต่สามารถจัดการคนได้เพราะเราได้ปาระเบิดใส่เขาทำให้เขานั้นเลือดลดและเพื่อนของเราต้องตีตุ้มตุ้มตุ้มตาย หมอนี่แบบเสียเฉลยจนต้องดักหน้าแล้วล่ะ เออนั่นแหละเพื่อนดักหน้ามันซะชุบชุบชิคกี้พายไปก็วิ่งเร็วเกินไป เอ้ยตีมันไม่โดนเลย เดี๋ยวเขา เขาของฉันไปฉันอุตส่าห์ซื้อ ฉันไม่ใช่สิฉันอุตส่าห์ฆ่าแล้วแถมเขาก็ใช้ระเบิดที่ทำให้แกไม่สามารถฆ่าเขาได้ อีกคนเหรอเพื่อนเรามองอยู่ข้างบนเขานั่นไง ถึงเราจะไม่เห็นชื่อคนที่อยู่ข้างบนแต่เราก็รู้ว่า มันอยู่ข้างบนนั่น ภารกิจของเราเหรอ ตามเกมเลยตีไข่ให้หมดแล้วก็เอาชัยชนะกลับขึ้นมาซะ เขียวเหลือแค่สองคนฟ้าเหลือแค่หนึ่งคนสีแดงตายหาไปแล้ว สีแดงโดนใครฆ่าโดนแล้วก็โดนใครตีไข่เออมันหวาดเสียวแล้ว โจ อ้าวไอ้เขียวหายไปไหนโอ้โหว่าแล้วทำไมหายไปไหน โจ โจ สองชิงนะชิงชง ชงชิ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 ง ปังกับดักทำไมง่ายจังเลย ง่ายมากหลอกคนได้ง่ายมากๆง่ายสุดเลยที่ฉันเคยทำมา โอ้ มันเกมหลอกง่ายจริงๆเลย ขนาดหลบก็ยังหลบได้เลย ตีตีแล้วก็โดนแบบมันจะสร้าง damage ได้ อย่างมาก เราเราต้องตีด้านข้างครับตี ตรงกลางเพราะว่ามันก็จะเสียเวลาอย่างมาก หมอนั่นขึ้นไปแล้ว พยายาม speed เลยวิ่ง เร่งให้มันเร็วที่สุด จุ้ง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  ห้ามมองข้างล่างด้วยต้องมองข้างบนด้วยเดี๋ยวเพื่อมามาอาจจะใช้ skill เนี่ยคือให้เราอยู่ด้านได้ตรงเนี้ยแล้วเขาก็ตบเราตาย ไม่ให้อ้าว เออฟ้าตกไปตายก็ดีแล้ว ไอ้เขียวนั่นน่ะถ้าจะใช้ระเบิดตอนที่ ใช้ระเบิดเลยทุกคน อู้ชนะแล้วว้าวว้าวว้าว ว้าว ตกไปตาย